สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงรายเขต1รับผิดชอบการบริหารจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน พื้นที่จังหวัดเชียงราย 3 อำเภอ ประกอบด้วย อำเภอเมืองเชียงราย อำเภอเวียงชัย และอำเภอเวียงเชียงรุ้ง การดำเนินงานตามนโยบายกระทรวงศึกษาธิการ และสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน การจัดการเรียนการสอนโรงเรียนประชารัฐดีใกล้บ้าน โดย DLTV โรงเรียนขนาดเล็ก สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงรายเขต1ได้จัดการเรียนการสอนโดยใช้ระบบ DLTV ทุกโรงเรียน โดยมีการดำเนินการที่ประสบความสำเร็จเป็นแบบอย่างให้แก่โรงเรียนในสังกัดและต่างสังกัด คือโรงเรียนบ้านโป่งพระบาท โรงเรียนบ้านโป่งพระบาทตั้งอยู่ตำบลบ้านดู่ อำเภอเมือง จังหวัดเชียงราย
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงมัสซีแสงทอง นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 โรงเรียนบ้านโป่งพระบาท
ผมชื่อเด็กชายภูมินันท์ผู้ทอง นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 โรงเรียนบ้านโป่งพระบาท
วันนี้พวกเราจะพาทุกท่านไปเยี่ยมชมโรงเรียนของหนู โรงเรียนดีใกล้บ้านกันค่ะ
ตามพวกเรามานะครับ
โรงเรียนบ้านโป่งพระบาท จัดการเรียนการสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาลปีที่ 2 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ความเป็นมาของการใช้ระบบ DLTV ในการจัดการเรียนการสอนของโรงเรียนบ้านโป่งพระบาท เนื่องจากเป็นโรงเรียนขนาดเล็ก ครูไม่ครบชั้น ส่งผลต่อคุณภาพของนักเรียน จึงได้นำระบบ DLTV ซึ่งเป็นนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการมาใช้ในการจัดการเรียนการสอน
จากการที่กระทรวงศึกษาธิการและสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ได้มีนโยบายทางการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม ให้แก่โรงเรียนขนาดเล็ก ที่มีครูไม่ครบชั้น ไม่ครบวิชา ทำให้นักเรียนของเราได้มีโอกาสเรียนครบทุกรายวิชา กับโรงเรียนต้นทาง เมื่อทางโรงเรียนนำเอาการสอนทางไกลผ่านดาวเทียม มาใช้ในการเรียนการสอนของโรงเรียนเรา ซึ่งถือว่านักเรียนของเราได้มีโอกาสเช่นเดียวกับโรงเรียนในเมือง โรงเรียนที่มีคุณภาพและโรงเรียนที่มีครูครบทุกสาระวิชา
ด้วยพระมหากรุณาธิคุณที่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชทรงพระกรุณาริเริ่มการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม ส่งผลให้โรงเรียนบ้านโป่งพระบาทซึ่งอยู่ในชนบท นักเรียนไม่สามารถได้พัฒนาทุกตัวชี้วัดหรือตามมาตรฐานของการศึกษาได้ จากการที่เรานำโครงการนี้มาใช้ทำให้โรงเรียนของเราได้พัฒนาผู้เรียนไปตามมาตรฐานของการศึกษาไทย โดยส่วนตัวแล้วเห็นว่าการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียมนับเป็นประโยชน์อย่างมหาศาลต่อโรงเรียนขนาดเล็ก ต่อนักเรียนที่อยู่ในเขตชนบทเป็นอย่างยิ่ง
การจัดการเรียนการสอนด้วย DLTV ของโรงเรียน 6 ปีที่ผ่านมาทำให้โรงเรียนของเรามีนักเรียนเพิ่มขึ้นมากกว่า30%ผู้ปกครองและชุมชนให้การสนับสนุนโรงเรียนเป็นอย่างดี ผลสำเร็จที่เกิดจากการทดสอบระดับชาติของนักเรียนชั้นป.3 และป.6 นักเรียนมีค่าเฉลี่ยสูงกว่าระดับชาติติดต่อกัน 5 ปี นักเรียนมีความสุขในการเรียน ผู้ปกครองและชุมชนมีความไว้วางใจโรงเรียน ได้ส่งบุตรหลานเข้ามาเรียนโรงเรียนมาด้วยดีตลอด
ในส่วนของการบริหารของโรงเรียนบ้านโป่งพระบาทและคณะกรรมการศึกษานั้น มีกิจกรรมอยู่สม่ำเสมอครับในด้านของเกี่ยวกับการพัฒนาการร่วมมือกันอยู่ตลอด จนได้ก่อเกิดมาเป็นโรงเรียนบ้านโป่งพระบาทที่มีคุณภาพทางด้านของคุณครูและ นักเรียนก็มีคุณภาพ จน ทำให้เป็นที่สนใจกับโรงเรียนข้างเคียง แล้วก็มีโรงเรียนข้างเคียงได้มาศึกษา เรื่องเกี่ยวกับว่าทำอย่างไรให้โรงเรียนได้เป็นต้นแบบอย่างนี้ พ่อแม่ผู้ปกครองเนี่ยก็มีความสนใจ ซึ่งโรงเรียนอยู่ใกล้บ้านแล้ว ก็จะ ได้โอกาสให้ลูกหลานได้ไปร่ำไปเรียนที่โรงเรียนที่ต้นแบบ
ความเชื่อมั่นของโรงเรียนต่างสังกัด ได้ให้ความช่วยเหลือในการอบรม การจัดการเรียนการสอนทางไกลผ่านดาวเทียม ให้แก่โรงเรียนปริยัติธรรมสามัญ โรงเรียนพุทธิวงศ์วิทยา อำเภอเมือง จังหวัดเชียงราย ความเชื่อมั่นของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงรายเขต1และสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กำหนดให้โรงเรียนบ้านโป่งพระบาท เป็นโรงเรียนสำหรับการพัฒนาครู หลักสูตรการเรียนการสอนด้วยเทคโนโลยีการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม DLTV และได้รับคัดเลือกให้เป็นโรงเรียนขนาดเล็กดีเด่น ระดับภูมิภาค ประจำปี 2558 ถึง 2559 นี่คือความสำเร็จของโรงเรียนบ้านโป่งพระบาท ในการนำ DLTV มาจัดการเรียนการสอนเพื่อคุณภาพของเด็กไทย สวัสดีค่ะ
ข้าวรพุทธเจ้า อาวมโนและศิรกรา